ครับสวัสดีครับผมเซลตั้มโตโยต้าซัมมิตนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกฎเหล็ก 4 ข้อนะครับของการใช้ป้ายแดงนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับก่อนอื่นต้องช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมสำหรับข้อที่1นะครับผมคุณลูกค้ารู้หรือไม่ครับว่าป้ายแดงเนี่ยมีอายุการใช้งานอยู่ได้กี่วัน ติ๊กติ๊กติ๊กใช่แล้วครับ30 วันนะครับผมใช้งานได้30 วันนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยป้ายขาวจะใช้การรอเนี่ยไม่เกิน1 เดือนหรือ30 วันนะครับส่วนลูกค้าท่านไหนที่ใช้เกินกว่ากำหนดเนี่ยจะมีฐานผิดนะครับฐานหลีกเลี่ยงภาษีนะครับผมและอันตรายนะครับในพระราชบัญญัติจราจรเนี่ยจะมีโทษปรับถึง 10,000 บาทเลยนะครับผมอันนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับคือการลงบันทึกสมุดคู่เกี่ยวกับป้ายแดงนะครับผมลูกค้าที่ขับรถป้ายแดงเนี่ยจะได้สมุดคู่ป้ายแดงมาอยู่แล้วนะครับและถ้าลูกค้าไม่ลงบันทึกเนี่ยจะมีฐานความผิดนะครับตามมาตรา 28 ในการใช้รถของจราจรเนี่ย ก็คือถ้าไม่ลงระบุว่าตัวรถอะไร วันที่ไหนมีความประสงค์เพื่ออะไรนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เซ็นชื่อผู้ใช้รถ ข้อกฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับว่าถ้าไม่ลงบันทึกประจำวันในสมุดจะถูกปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับผมอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับส่วนข้อที่3นะครับคือรถป้ายแดงห้ามใช้ตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าในกฎหมายระบุไว้ว่าป้ายแดงจะใช้ได้คือตะวันขึ้นถึงตะวันตกดินเท่านั้นนะครับผม6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับแต่ณตอนนี้ก็คือเขาอนุโลมให้นะครับเพราะมีจราจรติดขัดหนักก็คือให้ได้ถึง6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับแต่เกินนี้อย่าออกนะครับอันตราย ครับผมสำหรับข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4นะครับผมป้ายแดงห้ามวิ่งออกนอกเขตนะครับผมก็คือป้ายแดงจะมีจังหวัดกำกับไว้อยู่แล้วนะครับกรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีตามป้ายนะครับห้ามวิ่งออกนอกเขตจังหวัดนั้นๆนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความจำเป็นที่จะออกนอกเขตจริงๆต้องไปขอเอกสารกับนายทะเบียนพร้อมลายเซ็นนายทะเบียนนะครับผมแล้วก็ต้องลงสมุดคู่บันทึกด้วยนะอันนี้สำคัญนะครับผมและถ้าเกิดว่าลูกค้า ไม่ได้ไปทำเอกสารและข้ามเขตไปเนี่ยจะมีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาทนะครับผมอันนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับอันตรายมากๆเลย ครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ป้ายแดงนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนรถป้ายแดงรถมือสองการรีไฟแนนซ์ก็ปรึกษาได้เช่นกันนะครับผมสามารถโทรได้เลย 081-566-0804 เซลตั้มยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ